พื้นที่ประชุมอยู่ที่สำนักสงฆ์สันติสุขเนาะสำนักประชุม หนึ่งคือ จากการที่มีปัญหามา แล้วก็มีการรังวัดนะครับปัญหานี้ปัญหาน้ำท่วมนะครับแล้วก็มีการรังวัด แล้วมันมีการลุกล้ำที่นสลนะครับ ลุกล้ำที่นสลแล้วก็เลยจะมีการ รื้อกุฏินะครับรื้อกุฏิรื้อโรงครัว หรือ ดินที่ขวางทางน้ำนะครับเพื่อที่จะเปิดทางน้ำให้ น้ำไหลสะดวกนะครับอันวันนี้ก็มาประชุมสร้างความเข้าใจกันแล้วก็ หาวิธีการที่จะรื้อนะครับแก้ไขปัญหานะครับนี่คืออยู่ที่ หมู่ 11 ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองขอนแก่นครับ
น้ำท่วม น้ำท่วมสองครั้งอุดร มีนายกเกิน นายกที่สมัยที่สอง ไม่มีประโยชน์เลย
ติด
เหมือนเดิม
เกาะกลาง
ยิ่งท่วมหนักกว่าเก่า
คือไม่ถึงท่อรอบปั๊มเชลเหรอครับ
ใช่
อันนั้นโยธาไอ้กรมทางเขาออกแบบ
วัตถุกรมทางเขาออกแบบเมื่อก่อนนี้เราก็คิดว่ามันจะ
แล้ว
บรรเทา
ครับ
นะ
มันเป็นยังไงบ้างนะไอ้ท่อลอดสภาพมันน้ำ
ท่อ
มันไม่ทัน
ลอดไอ้ มะลิวัน
มันเกาะกลางถนนเป็นคันกั้นน้ำ
ถ้าเขากดเนี่ยมันน่าจะไหลถ้าเขาไม่กดเนี่ยมันต้องใช้สูบไงแต่ถ้าเขารับปากว่าจะกดลงเนี่ยน่าจะไหล เพราะว่าถ้าไหลเนี่ยมันก็ทำให้น้ำจากวังทรัพย์สินเนาะ วังทรัพย์สินไหลลงมาจากเล็กนรามันก็จะไปทางนู้นเลี้ยวขวาไปทางนู้น มันก็จะไม่มาเติมทางนี้มากเนี่ยทางนี้ก็รับจากน้องหม่นใช่ไหมลงมาจากมข ลงมาจากนี้ก็จะมาลงตรงนี้แล้วก็กระจายไปทางนี้ทางนั้นก็จะระบายไปทางถนนมะลิวัน ออกไปทางไอ้หนองโคตรใช่ไหมครับอันนั้นก็คือถ้ามองถึงเรื่องการวางแผนที่จะให้น้ำไหลไปเนาะ นั่นแหละถ้ากดได้ก็ดี แต่ถ้าไม่กดเนี่ยต้องสูบอีกครั้งหนึ่งสูบไป ลงที่ บ่อพักเขาอะนะครับ เมตรล่ะคุณก็กดลงมาอีกใช่ไหมล่ะ
ใช่กดทั้งเส้นนะ
กดทั้งเส้นในเมื่อคุณไม่กดเนี่ยมันก็ถึงตรงนี้คุณถึงเพิ่มงบประมาณตรงนี้มา เอาแล้วผมก็ยังถามว่าถ้าคุณคว้างงบประมาณมาถึงนี้ใช่ไหม คุณก็ต้องสูบตรงนี้มาใส่ตรงนี้
ว่าให้เขากด
แล้วน้ำมันจะไหลไปมันก็มากองอยู่นี่แล้วคุณจะสูบตรงนี้มาตรงนี้ถึงไหลมาตรงนี้
แต่ว่าเขายังไม่สร้าง
รอเหมือนอยู่ที่
แล้วก็หย่อนเครื่องสูบน้ำ
ไปไหนล่ะ
สูบขึ้นไป
เหมือนที่ทำอยู่นู่นน่ะ มันได้แต่มันหลังวัดว่าที่เขต
นั่นแหละ
ที่พักสงฆ์เนี่ย <coughs> มีการ ลุกล้ำนะครับลุกล้ำเข้ามา ในที่หนองมันปลาคือที่สาธารณะนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอรู้ว่าลุกล้ำแล้วก็เริ่มมีการ จะย้ายนะครับย้ายที่เห็นนะครับย้ายกุฏิ พระนะครับจะย้ายออกจากที่ลุกล้ำนะครับทั้งหมดมี1 2 3 4ประมาณ แล้วก็รวมกับโรงครัวนะครับ แล้วก็อีกอันหนึงเป็นห้าหลังนะครับ ต้องย้ายออก
ติดต่อไปคุยกับ
ทางระบายน้ำ
เลขาทางออฟฟิศ
ที่ไปที่มาคือ อันนี้ที่พักสงฆ์เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็สร้างไป
ให้ไม่ครับประชาชนที่เดือดร้อน
แม่นครับแล้วก็เป็นการแก้ปัญหาร่วมกันของชุมชนก็ดีแล้วครับ เพราะว่าบางครั้งถ้าพอหันหน้าเขาหากันมันก็
ครับ
มันก็บ่เข้าใจเนี่ย
ครับ
ถ้าบ่เข้าใจกันมันก็เลยกันกระทบกระทั่งกันแน่ก็เลย <coughs> การคุยกันนะครับ
เรื่องนี้จบมันก็
จบ
happy กันทั้งสองฝ่าย แล้วก็ความเดือดร้อนก็จะน้อยลง